น้องดูครับ โอเคจอร์จ เพราะว่าพี่ พี่บ่รู้ว่าจอร์จมี มีของไผแหน่ อ่า พี่สุหนาวไหมคะ ไม่ ไม่หนาวค่ะ ไม่ค่ะ ไม่หนาวค่ะพี่ต่อ เอาเสื้อ เอาเสื้อมาอยู่ แต่มัน มันไม่หนาวไง มันร้อนก็เลยไม่ได้ใส่ น้องบัวก็ถามหาแต่จอร์จเด้อ จอร์จ เออ แต่น้องบัวก็บอกอยู่ มื้อ มื้อวานรึมื้อใด อั่น พี่จอร์จเข้ามาแล้วเด้อพี่สุว่าซั้น เออ น้องบัวบอกอยู่จ้ะ เอื้อยสุฝรั่งตายยากเด้อ ฝรั่งไปดูดวง <laughs> โอ๊ย มา ได้เว้า ก็ได้เว้า <chuckles> ได้ ได้หัวอีกแล้วเนาะ เออ <chuckles> โอ๊ย อย่าว่าแต่จอร์จเด้อ ของพี่ ก็มีแต่คนอวยพรให้ อั่น อยู่ อยู่ไปสองพันปีพู้นเด้อจอร์จ เออ เขาว่าผมอยู่ได้ประมาณ <chuckles> สามพัน ปี ฮ้วย ของพี่เขาอวยพร สองพัน ปีหนึ่ง จอร์จก็สิอายุยืนกว่าพี่ตั่วซั้นน่ะ <laughs> ดูแลสุขภาพนะครับ ว่าง ๆ จะไปฟังเพลงศิริพร จ้ะพี่เทพ พี่เทพกินข้าวเย็นหรือยัง ต่อว่าแวะมาส่งกำลังใจให้นะ ปกติ ชิป แอ๊บ ๆ แต่ลงมาทักเพราะเห็นร้องไห้ <chuckles> ขอบคุณค่ะพี่ต่อ อืม ขอบคุณมาก ๆ เลยพี่ต่อ ขอบคุณมาก ๆ พี่ต่อก็เหมือนกันนะ ดูแลสุขภาพ เพราะพวกเราทุกคนเนี่ยอยู่เมืองนอกส่วนมาก มันจะเป็นเหมือนโรค ซึมเศร้ากันทุกคน แต่บางคนจะไม่รู้ตัวไง ชอบแอบ เขียนตกค่ะ อ๋อ ชอบแอบ โอเค <chuckles> แต่ก็แปลออกอยู่ <chuckles> ผมมาปาร์ตี้แถวสุขุมวิทครับ แค่นี้ก่อนนะ โอเค ๆ พี่เทพ ให้สนุกกับปาร์ตี้เด้อ วันนี้ได้เห็น เห็นจอร์จ แล้วก็ดีใจแล้วล่ะจอร์จ พี่สุทานข้าวหรือยังครับ อืม ตั้งแต่เช้ามาพี่กินขนมปังไปก้อนหนึ่ง กับกาแฟ กาแฟสองแก้ว จอดเด้ จอด holiday เบิดยัง มันสิเบิดหน้าร้อนแล้วเด้จอด บ๊ายบายพี่เทพ ไว้เจอกันพี่เทพ ร้องออกมามันก็ดีต่อสุขภาพ ร้องเสร็จ เราก็ไปต่อค่ะ ใช่ ๆ ๆ พี่ต่ออย่าพูดดิ ยัง ยังค่ะพี่ต่อยัง ยังไม่กลับ ยังอยู่ ยังอยู่ Denmark อยู่ เดิน เดินทางกลับ Denmark เอ่อ วัน วันศุกร์ตอนเย็นไปถึง ไปถึงที่นู่นเช้าของ ของนอร์เวย์ ฝรั่งมี holiday ทุกวันจ้า ว่าซั่น โบ้ย จะแม่นสำบายเนาะ เป็นหนุ่มเพย์บอย เออ บ๊ายบาย เที่ยวให้สนุก นะคะ love love เด้อแม่แอล love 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 อ๋อค่ะ